ก้อง ห้วยไร่ส่งกำลังใจตูนบอดี้สแลม แต่ไม่วายถูกชาวเน็ตตามแซะ หลังจากที่ตูนบอดี้สแลมเจอดราม่าหนักไม่ call out กับเพื่อนศิลปินเหมือนอยู่กันคนละโลก ซึ่งก็มีเพื่อนพี่น้องที่สนิทได้ให้กำลังใจนักร้องหนุ่ม และคนล่าสุดที่ออกมาให้กำลังใจตูนบอดี้สแลมในเรื่องนี้ก็คือ ก้อง ห้วยไร่ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่สนิทสนมและยกให้ตูนเป็นไอดอลของตัวเอง ก็ได้ออกมาโพสต์รูปและให้กำลังใจตูนผ่านทางอินสตาแกรมว่ารักเข้าใจเชื่อมั่นซึ่งหลังจากที่หนุ่มก้อง ห้วยไร่ได้ให้กำลังใจตูนบอดี้สแลม ก็มีชาวเน็ตที่เข้าใจได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนักร้องชื่อดัง แต่ก็มีชาวเน็ตบางกลุ่มที่เห็นต่าง เข้ามาคอมเมนต์แซะนักร้องคนดังว่า วันนี้ประชาชนตายมากๆ ประชาชนที่รักพวกคุณ ประชาชนที่สนับสนุนพวกคุณในวันที่คุณไม่มีชื่อเสียง จนมีทุกวันนี้ ร้องเพลงของพวกคุณ แต่ดูสิ่งที่พวกคุณให้พวกเขา มันมีเหตุผลอะไรที่สำคัญกว่าความตายของประชาชนที่รักพวกคุณหรอ เหตุของคุณสำคัญมากหรอครับ ประชาชนขอแค่เสียงเล็กๆจากพวกคุณ เพื่อต่อลมหายใจให้พวกเขา แต่พวกคุณให้ไม่ได้ เพราะคำว่าเหตุผล เหตุผลอาจต่อลมหายใจพวกคุณ แต่มันอาจเป็นลมหายใจสุดท้ายของใครอีกหลายคน ผมขอละ ถ้าไม่อ่านข้อความนี้ ช่วยพวกเขาด้วยเถอะครับ ในวันที่คุณยังส่งเสียงได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ